สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาทำผัดสามเหม็นกันนะคะ ผัดสามเหม็นเนี่ยนะคะ ส่วนผสมก็ ตามนี้เลยนะคะ มีวุ้นเส้น กระเทียมดอง หมู ในส่วนของเนื้อสัตว์เนี่ยนะคะ ใครจะใช้เป็นไก่ เป็นหมู เป็นกุ้งก็ได้นะคะ ไข่ไก่ สตอ ชะอม อันนี้ก็เป็นพริกขี้หนูกับกระเทียมตำด้วยกันนะคะ แล้วก็ส่วนเครื่องปรุงรสก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ มีแค่ซอสหอยนางรม น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็น้ำนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำนะคะ ขั้นตอนการทำนะคะ ขั้นตอนการทำนำกระทะนะคะ ตั้งไฟนะคะ เติมน้ำมันลงไป ไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่กระเทียมพริกลงไปค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ถ้าใครทานเผ็ดจะตำพริกละเอียดก็ได้นะคะ ผัดจนหอมนะคะ ใส่หมูลงไปค่ะ ผัดให้หมูสุกนะคะ ในส่วนของเนื้อสัตว์นะคะ ใครจะใช้เป็นเบคอนก็อร่อยนะคะ ในส่วนนี้หรือว่าเป็นกุ้งสด ก็ได้ นี่นะคะ หลังจากที่หมูของเราสุกดีแล้วนะคะ ก็ใส่ กระเทียมดองลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากัน ตามด้วยสตอนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เติมเครื่องปรุงรสนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วแต่คนชอบนะคะ เพราะมันจะมีความหวานจาก กระเทียมดองอยู่แล้วนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้ไข่แห้งดี นี่นะคะ พอไข่เริ่มแห้งดีนะคะ ไม่ต้องแห้งมากนะคะ ก็ เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นำวุ้นเส้นลงไปผัดนะคะ ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นสุก แห้งดีค่ะ ชิมรสชาตินะคะ นี่นะคะคลุกเคล้าจนแห้งนะคะ ผัดให้เข้ากันดีนะคะวุ้นเส้นกับทุกอย่างเข้ากันหมดแล้ว แล้วก็ชิมรสชาติก่อนนะคะ ว่าได้ตามรสที่เราชอบหรือยัง ก็ใส่ ชะอมลงไปค่ะ ผัดคลุกให้เข้ากันนะคะ ใส่มากใส่น้อยตามที่เราชอบเลยนะคะ แต่ก็อย่าเยอะมาก นี่นะคะ ผัดให้แห้งเข้ากันเลยค่ะ วุ้นเส้นสุกแล้วชะอมสุกแล้วก็ใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะ ใครชอบเผ็ดร้อนโรยพริกไทย อีกนิดนึงได้นะคะ นี่ค่ะ สุกเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันนะคะ